ใจผูกอยู่กับใครส่วนใหญ่นะ ความห่วงในช่วงท้ายๆเนี่ยก็จะเป็นโซ่ตรวน ผูกยึดเรา ไว้ให้ต้อง อยู่กับพวกเขาต่อ จิตวิญญาณที่ นะมีความห่วงมีความอาลัย คือจิตวิญญาณที่ สร้างกรรม ไว้ในแบบที่ จะต้อง มาอยู่ใกล้ๆแต่ใกล้ในฐานะที่ เขาไม่ได้เห็นหน้าเราแล้วเรามีสิทธิ์เห็นหน้าได้อย่างเดียว มันทรมานนะ คือ ความห่วงความอาลัยถ้ามันมากมันเหนียวแน่นขนาดที่ปรุงแต่งให้เกิดอกุศล คือทำให้เศร้าหมองได้ ส่วนใหญ่นะก็ไปไม่ไกลอ่ะมาอยู่แถวๆนี้แหละ อยู่บ้านเดิมนั่นแหละ ขอให้นึกถึงไอ้ตอนที่เรา หลับฝันเนี่ย เวลาที่เรา ฝันถึงเรื่องหนึ่ง ที่เรารู้สึกยึดติดมากๆรู้สึกรักมากหรือว่ากลัวมาก ใจมันจะดิ้นไปไม่ได้มันจะอยู่กับภาพ อะไรแบบหนึ่งภาพเดิมๆภาพซ้ำๆนั่นแหละคล้ายๆแบบนั้นน่ะ คือ เราจะเห็นหมดเห็นทุกอย่าง เท่าที่ตามนุษย์เห็นเท่าที่หูมนุษย์ได้ยิน หรืออาจจะมากกว่านั้น น้อยกว่านั้นบวกลบนิดหน่อย แต่ว่ามันจะเลือกไม่ได้นะว่าเราจะเห็นอะไรเมื่อไหร่ หรือไม่เห็นอะไร หนีจาก ไอ้สิ่งนั้นได้ไหมนะคืออย่างเป็นมนุษย์อยู่เนี่ย ถ้าไม่พอใจปัดก้นหนี เดินหนีไปวิ่งหนีก็ยังได้นะวิ่งหนีนี่ก็คือความการแสดง นิมิตนะของจิตว่ามันอยากออกห่างไป อย่างรวดเร็ว แต่จิตที่มันมีความผูกมัดอยู่กับบุคคลนั้นเป็นที่รัก หรืออยู่ในโลกเก่าๆเนี่ย มันวิ่งไม่ได้นะหนีไม่ได้นะ ไม่อยากเห็นก็ต้องเห็นบางทีเนี่ย นะ บุคคลนั้นเป็นที่รักเขามีกรรมแบบของเขาที่จะต้องเสวยที่จะต้องรับผล เป็นบางทีเป็นกรรมไม่ดี นะ เราไม่อยากเห็นก็ต้องเห็น เขาเป็นทุกข์เขาร้องห่มร้องไห้ เราอยากปลอบปลอบไม่ได้ไม่อยากเห็นแล้วก็ต้องเห็นอีก ยังต้องเห็นอีกอยู่ดีถึงบอกว่า ถ้าก่อนตายนะไปผูกพันกับใคร แล้วทิ้งไปไม่ได้เนี่ยมันเป็นความผูกมัดที่สูญเปล่าเลยนะ ผมเคยให้คำแนะนำไว้ว่า ตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยอยากทำอะไรดีๆนะทำให้เต็มที่ ทำให้มากที่สุด รับผิดชอบให้ ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ตอนจะตายนะ ให้เลิกรับผิดชอบซะ ให้คิดว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้ว มัน พ้นจากความสามารถที่เราจะไปรับผิดชอบอะไรอีกแล้ว นะ ให้คิดอย่างเดียวเลยว่าไม่เอาแล้ว ขณะยังมีชีวิต ทำให้ดีที่สุด ขณะจะตาย ปล่อยให้ได้มากที่สุด ให้มันกลายเป็น ความเห็นไปนะ เห็นสิ่งที่ควรจะเห็นก่อนตายเนี่ยก็คือว่าที่ผ่านมาทั้งหมดมันฝันไปทั้งสิ้น คุณลองนึกดูถึงไอ้ ชั่วคืนที่ผ่านมาถ้าหากว่าใครจำความฝันของตัวเองได้ชัด จะชัดแค่ไหนก็ตาม มันก็กลายเป็นแค่ภาพที่เลื่อนลอย เป็นนิมิต ที่หายไป แล้วหยิบจับอะไรเนี่ยมาใช้อีกไม่ได้แล้ว เหมือนแบบนั้นเหมือนกัน ก่อนชีวิตจะสิ้นเนี่ย มันระลึกถึงชีวิตทั้งชีวิตที่ผ่านมานะ มันไม่ต่างอะไรจากความฝัน มันเอาไปไม่ได้อีกแล้วมันหยิบจับอะไรไม่ได้จับต้องไม่ได้แล้วถึงยังมีมืออยู่บางทีเนี่ยมือหมดแรงแล้ว ที่จะไปจับที่จะไปยึดเหลือแต่ใจที่ยังคงจับยึดอยู่อย่างสูญเปล่า นะ สรุปคือ ถ้ายัง ยึดมั่นถือมั่นอยู่กับพ่อแม่ ลูกอันเป็นที่รัก มันคือความเสี่ยง ที่เราจะกลายมาเป็นไอ้ จิตวิญญาณที่ นะยัง วนเวียนอยู่แถวเนี้ยที่เดิมทั้งที่ควรจะไปดีได้ แต่บางคนก็มีนะคือ จิตยังหวงยังห่วงยังอะไร แต่ท้ายๆเนี่ยคือบุญที่ทำมาทั้งชีวิตมันเกิน มันชนะไอ้ความยึดติดความอะไรตรงนั้น นะมันตัดชั่ว ให้จิตเนี่ยขาดไปพร้อมกับนิมิตดีๆ แล้วก็คือมันลืมไอ้ความทรงจำเก่าๆถูกล้างมันจะมีช่วงล้างช่วงภวังค์เป็นภวังค์แบบพิเศษที่ไม่ได้เกิดขึ้นขณะมีชีวิตเป็นภวังค์ที่มันล้าง ความทรงจำ เดิมๆว่าตัวเองเคยเป็นใครมานะไอ้ภวังค์ตรงนั้นเนี่ยถ้าหากว่า มันเนรมิตขึ้นมาจากบุญเนี่ยกองบุญที่มันใหญ่เกินความอาลัยนะมันก็สามารถที่จะ ตัดไอ้ความผูกมัดหรือว่าสายโซ่ ระหว่างจิตกับโลกเดิมได้ มันก็มีสิทธิ์ไปดีได้เหมือนกันแต่แบบนั้นเนี่ยคือต้องทำบุญทุกวันจริงๆแล้วก็ ทำบุญในขณะที่นะใจเนี่ย มันมีความผูกพัน มันมีความชื่นชมมันมีความ คือพูดง่ายๆว่า สวรรค์ติดตั้งไว้ในจิตเรียบร้อยแล้วพร้อมแล้วนะ ซึ่งส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่แบบนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามีความยึดติดมีความอะไรมีความ ผูกติดกับบุคคลแล้วเนี่ย ก็จะอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลง กับบุคคลเหล่านั้นแหละ พูดง่ายๆถ้าจิตของเราถูกปรุงแต่งด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลได้ที่ใกล้ชิดได้มากๆเนี่ยนะมีความเซนซิทีฟมีความอ่อนไหวเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเนี่ยตัวเนี้ยที่มันจะเป็นตัวเสี่ยงเวลาจะตายถ้าไปผูกพันกับบุคคลเนี่ยมันมักจะถ่วงให้ นะต้องติดอยู่กับข้างล่างติดอยู่กับพื้นดิน ไม่ขึ้นสูงลอยขึ้นพ้นบรรยากาศโลกไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นคือตัดความเสี่ยงออกให้หมด นะอย่าให้ มีความยึดติดที่สูญเปล่ามีความผูกมัด ที่ไร้ผลที่ไร้ประโยชน์ นะ ซ้อมไว้ ลองย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นรายการผมพูดถึงประเด็นนี้นะว่าเวลาจะซ้อม นะถ้าจะให้เป็นมรณสติจริงๆเนี่ยถ้านึกไม่ออกว่าทำกันยังไงให้ดูสังเกตดูว่าใจเราเนี่ยทิ้งใครได้บ้าง หรือทิ้งใครไม่ได้บ้าง นะ